สวัสดีครับสมิธออโต้พาร์ทครับวันนี้แนะนำอะไหล่ของรถโปรตอน savvy นะครับในส่วนของอะไหล่ชุดระบบควบคุมเกียร์ AMT นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น แอ็คคุมมูเลเตอร์ นะครับลูกตุ้มนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น มีของถอดนะครับ แล้วก็จะเป็นของจากโรงงานนะครับเทียบเท่านะครับของจีนนะครับตัวนี้นะครับ ใช้ได้อย่างแทนกันได้สมบูรณ์นะครับสเปคเดียวนะครับของโปรตอนนะครับ ในส่วนของมอเตอร์นะครับจะมีอยู่2แบบนะครับแบบแรกก็คือของถอดนะครับ มาทั้งมอเตอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของหัว น้ำมันที่มันปล่อยน้ำมันไฮดรอลิกไปนะครับ กับ2ก็คืออันนี้เป็นของมือของถอดนะครับแล้วก็จะเป็นของใหม่นะครับมีของใหม่จีนนะครับที่เป็นในส่วนของเฉพาะตัวมอเตอร์นะครับ ส่วนหัวนะครับท่านก็ใช้ของเก่าได้นะครับก็มีให้ท่านเลือกว่าท่านจะใช้ของถอดหรือว่าใช้ของใหม่นะครับ ก็ท่านก็สามารถเลือกได้ครับตามงบประมาณของท่านนะครับ ในส่วนของผมถ้าสนับสนุนนะครับถ้าซื้อของใหม่ได้นะครับแม้จะเป็นของจีนท่านก็ได้ของใหม่นะครับในส่วนของความเห็นของผมนะครับ โอเคครับแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ